เสียงฝีเท้าที่มันเดินขึ้นมานะได้ยินชัดเจนเลย เดินจุบตับจุบตับ มันกดเคโมเลยต้มต้ม ตอนนี้เริ่มเลยเปิดฉากพวกผมก็โผล่ไปยิงกราดขว้างระเบิดใส่มันก็ยิงสวนโอ้โหมันเร็วมากนะมันร้องลั่นเลยนะร้องแตกเป็นผึ้งแตกรังอ่ะ
วันนี้พบกับการรบที่หินร่องกล้าในสมรภูมิป่าปอบิดโดยพลตรีประจักษ์ วิสุตกุล อดีตรองแม่ทัพกองทัพภาคที่สองกันครับ ในขณะที่การรบกับผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์หรือผกค.ในพื้นที่ภูหินร่องกล้าและเขาค้อกำลังดำเนินไปอย่างรุนแรงนั้น ร้อยเอกประจักษ์ วิสุตกุลยศในขณะนั้นในตำแหน่งหัวหน้าชุดรบพิเศษกองร้อยรบพิเศษที่ห้ากองพลรบพิเศษที่สองก็ได้ก้าวเข้าสู่สมรภูมิเลือดอีกครั้ง และต่อไปนี้คือเรื่องราวทั้งหมดของสมรภูมิบ้านป่าปอบิดในครั้งนั้น
ผมก็มารายงานตัวแล้วก็ไปเป็นหน่วยรบพิเศษซึ่งผมอยากเป็นมานานแล้วผมชอบแล้วรู้สึกเป็นพลร่มรู้สึกมันเท่ดีแล้วก็มันมันมันเป็นยอดทหารนะประมาณหมวกใบเล่แดงแล้วตำแหน่งที่ผม อยากได้ก็คือผบ.ชุดรบพิเศษซึ่งตำแหน่งอื่นผมไม่เอาผมบอกซึ่งบอกโอ้โหว่างเยอะแยะไม่มีใครเป็นหรอก <laughs> เพราะมีมีมีมันสิบสองคนเท่านั้นเองหนึ่งชุดสิบสองคนก็ดีลูกน้องสิบสองคนปกครองง่ายแต่สิบสองคนคือผู้ชำนาญการทั้งสิ้นเป็นจ่าเป็นสิบเอกสิบโทอะไรเนี่ยแต่ละคนเนี่ยเขาจะชำนาญเป็นเรื่องเรื่องของเขาเป็นต้นว่าชำนาญเรื่องอาวุธก็เก่งเรื่องอาวุธปืนกลอะไรพวกนี้หลับตาถอดได้พวกนี้เป็นครูฝึกทั้งนั้นผมก็มาอยู่หน่วยรบพิเศษที่เนี่ยลพบุรีเนี่ยอยู่ในกองรบพิเศษที่สองตอนนั้นมันยังเป็นแค่ศูนย์สงครามพิเศษคุณเอกวิมลท่านเป็นผบไงตอนนั้นผมเป็นร้อยเอกนั่นเองผมก็เหมือนกับทหารเด็กๆหลังจากนั้นเนี่ยก็ถูกส่งไปอีกอะที่หินร่องกล้าเหมือนเดิมนี่คือสมรภูมิหินร่องกล้าครั้งที่สองเพราะหน่วยรบพิเศษยังไงก็ต้องออกรบตอนนั้นผอคก็ยังหนักอยู่โดยเฉพาะภูหินร่องกล้าเราขยายพื้นที่ลงมาทางใต้ไปทางเขาค้อเขาย่าหนองแม่นาซึ่งเป็นเขตงานใหญ่หินร่องกล้าเป็นเขตงานทางเหนือส่วนเขาค้อเขาย่าน่าจะเป็นฐานใหญ่ทางใต้ที่จะขยายลงมาทางใต้โดยมีถนนพิโลกลมสักเป็นถนนขั้นกลางนะของพื้นที่แต่มันก็เคลื่อนย้ายไปมาอยู่แถวนั้นนะแล้วก็มีคำสั่งให้หน่วยรบพิเศษไปเข้าพื้นที่เพื่อปราบปรามผอคก็ส่งผมไปอยู่ที่เข็กน้อยผมเป็นผบชุดเข็กน้อยไปถึงก็เข้าพื้นที่เลยอ่ะมันยังไงก็ไม่รู้นะมีอยู่วันหนึ่งเนี่ยพลเอกวิมลเนี่ยท่านคงจะรู้เรื่องที่ผมอะไรเข้าปฏิบัติการอยู่เข็กน้อยเป็นอย่างนี้ท่านกำลังจะตั้งหน่วยล่าสังหารแล้วหาคนที่จะเป็นหัวหน้าหน่วยยังไม่ได้ท่านก็ดูคงจะดูประวัติผมนะเออไอ้นี่มันน่าจะใช้ได้เหมาะสมก็ดูประวัติผมฟันสมรภูมิมาเยอะ ท่านก็เอาฮอลงมาเลยอะ มาหาที่เข็กหน่อยเลยเฮ้ยมึงไอ้ไปเป็นผอหน่วยล่าสังหาร <laughs> สั่งแค่ เราก็ขับอย่างเดียวเก็บข้าวของไปเลยไปทั้งชุดนั่นเลยบอกมึงไปฝึกหนึ่งเดือนแล้วออกทำงานออกซุ่มโจมตีตลอดให้เวลาฝึกหนึ่งเดือน แล้วเดี๋ยวจะส่งทีมไปให้ไอ้ส่งไอ้ทีมรบพิเศษแต่ละคนมาเนี่ยนะก็คัดมาจากหน่วยต่างๆนั่นแหละของกองร้อยรบพิเศษอะไรแล้วก็ส่งมาแล้วก็จัดทีมละแปดคนสี่ทีมมันสามสิบกว่าคนนะผมจำได้ ทั้งของบกควบคุมด้วยผมก็ฝึกลูกน้องเองใช้ประสบการณ์สมรภูมิมาฝึกชุดเล็กฝึกที่ลมสักเดือนเต็มๆฝึกกันอยู่สนามบินลมสักอะไรพอฝึกเสร็จก็พร้อมออกปฏิบัติการเขาเรียกว่าหน่วยล่าสังหารชปนารายผมเป็นผบชปนารายก็โอเคเอาแล้ววะจากเป็นผู้กองผู้หมวดอะไรมานี่ขอมาลบแปดคนก็ไม่ว่าอะไร ก็ดีเหมือนกัน <laughs> แปดคนนี่กำลังดีว่าชุดหนึ่งก็ออกทำงานตลอดในการซุ่มโจมตีพกคเนี่ยออกมีข่าวที่ไหนสายสองให้มาก็ออกพื้นที่ก็แถวภูหินร่องกล้านั่นแหละช่องเขาขาดได้กำนันจุนในแถวนั้นไม่รู้นะส่วนใหญ่ก็จะออกทำงานกลางคืนใช้รถไปปล่อยลงปล่อยลงแล้วเข้าป่าซุ่มแม่เราต้องยอมรับว่ามันเหมือนพลานนะส่วนใหญ่ชุดเล็กมันเนี่ยมันห้าหกคน สามคนสี่คนก็มีโอ้โหมันเร็วมากเราพยายามดักพยายามวางทุ่นระเบิดเราไม่เห็น body count มันเลยอ่ะมันหลายเดือนแล้วโอ้โหไม่มีผลงานผมก็พยายามสุดๆนะแล้วผมออกทำงานกับลูกน้องเนี่ยทุกครั้งผมไม่เคยเว้นเลยนะแล้วเผอิญตอนนั้นเนี่ยผบ.อเนกบุญยทีท่านเป็นผบ.ชก.รบพิเศษท่านคุมพวกเราพันโทหอมโห่ลำยองท่านเป็นยุทธการท่านก็หวังหวังพวกพวกเราเนี่ยจะทำชื่อเสียงทำ body count ให้กับหน่วยรบพิเศษเพื่อรักษาศักดิ์ศรีเกียรติของรบพิเศษไอ้มึงรบพิเศษมันยอดทหารแล้วมันต้องมี body count ไม่มีได้ยังไงไอ้ลูกน้องผมมันก็ไม่ธรรมดานะที่ส่งมาแต่ละคนเนี่ยแล้วก็มียุทธการอันหนึ่งที่ยุทธการขนาดใหญ่ของเสือใหญ่ท่านพลเอกพิจิตรกุลวณิชยุทธการท่านเนี่ยรับรองได้ว่าหนักทุกยุทธการ ชุดล่าทหารผมก็โดนอยู่ในยุทธการท่านก็ดีเหมือนกันเราไปทั้งหมดเลยสามสิบกว่าคนเข้าทำงานด้านหลังส่วนใหญ่จะเข้าตีทางด้านเขาคอแต่ของผมเนี่ยเข้าทางด้านนาง่วเพื่อลงไป link up กันที่หนองแม่นาหนองแม่นาคือฐานที่มั่นใหญ่ของพคบริเวณแม่น้ำเข็กก็พอดีมามีข่าวพี่หอมบอกว่าเฮ้ยมันจะเคลื่อนย้ายวันนี้สายบอกว่าอย่างนี้มันจะเคลื่อนย้ายจากภูหินร่องกล้าลงมาผ่านบ้านป่าปอปิด ซึ่งไม่ไกลจากนครไทยมากนักเนี่ยแล้วผ่านบ้านป่าปอปิดขึ้นไปทางอำเภอด่านซ้ายเข้าไปในลาวซึ่งเป็นขบวนใหญ่ของพคมาประจำปีหนึ่งมันจะมาอย่างนี้ทีเป๊ะเลยประมาณหกทุ่มข่าวมางั้นจากสายลับเอ็งจะว่าไงบอกผมขอ ผมยกมือพี่ผมของานนี้แต่ให้ไปแค่ชุดเดียวนะ ชุดเดียวก็ชุดเดียวแปดคนแล้วไปรับเอเย่นที่บ้านป่าปอปิดแล้วคืนนั้นผมก็ ออกสักประมาณเกือบหกทุ่ม บ้านป่าปอบิดมันจะอยู่อีกฝั่งของลำธาร มันจะมีน้ำตก มันมันเป็นลำธารแก่งอ่ะเหมือนน้ำตกเล็กๆไปซุ่มอยู่บ้านป่าปอปิดไอ้บ้านเอเย่นเนี่ยมันเพิ่มมันอยู่ห่างจากหมู่บ้านหน่อยก็ดีให้สัญญาณไฟมันก็ออกมาพบแกก็เป็นชาวบ้านป่าปอปิดคนหนึ่งอะแต่แกรู้ภูมิเทศอย่างดีและแกยืนยันว่ามันมาแน่นอนครับหัวหน้ามันมาแน่นอนแล้วมาเยอะด้วยอ้าวในข่าวเขาไม่บอกกันว่ามาเยอะมันเป็นขบวนคอนวอยเป็นร้อยนะ หัวหน้าแล้วเฮ้ยเป็นร้อยก็เป็นร้อยว่ายังไงกูก็ต้องเอาแหละพาไปเลยไปที่ซุ่มแน่นอนนะมันมาแน่นะพรุ่งนี้คืนพรุ่งนี้ประมาณหกทุ่มมันมาถึงที่เราจะไปซุ่มนี่แหละอาไปก็เคลื่อนย้ายชุดจากไอ้บ้านป่าปอบิดเนี่ยเข้าพื้นที่ซุ่มโจมตี ซึ่งมันห่างไม่ไม่ไม่มากมันมันจะอยู่บนเนินเขา เนินเขาแรกเลยของบ้านป่าปอปิดนะเป็นเนิน เล็กๆลาบๆเป็นตะพักก่อนที่จะขึ้นสูง ไปถึงเกือบเช้าแล้วประมาณสักตีหนึ่งตีสองอ่ะถึง มันบอกถึงพื้นที่แล้วแต่ตอนนั้นอากาศมันหนาวฝนก็ตกทรมานเปียกชื้นหนาวมีแต่หมอกคลุมไปหมดเลยพอถึงพื้นที่ซุ่มผมก็พักให้รองหัวหน้าทีมไปลาดตระเวนพื้นที่ซุ่มด้วยกัน ก็เข้าไปลาดตระเวนพื้นที่บอกไอ้พลนำทางด้วยไป บอกเนี่ยมันจะผ่านตรงนี้มันมันข้ามลำธารมาแล้วมันจะขึ้นเนินมาผ่านตรงไอ้ลาดเดินตรงนี้ซึ่งเป็นหน้าผามันเป็นช่องพอดีเลยเป็นช่องคนเดินมีหิน อยู่สองข้างแล้วมันช่องเดินขึ้นมาอย่างนี้ข้างบนจะเป็นที่ราบนิดๆมีป่าหินเยอะเลยยอมป่า ตรงนี้เหรอบอกตรงนี้แล้วมันจะเดินอ้อมขึ้นนี่แล้วขึ้นเนินข้ามไปลาวแล้วมาคืนนี้ประมาณหกทุ่มผมก็ลาดตระเวนพื้นที่ซุ่มแล้วก็สั่งการว่าเฮ้ยตรงนี้นะเป็นพื้นที่สังหาร ตรงนี้นะ ชุดระวังป้องกัน ตรงนี้ชุดโจมตีหัวหน้าอยู่ตรงนี้อยู่กับใครอยู่กับใครแบ่งแปดคนนั้นเอง ตรงหน้าผาเนี่ยวางไว้สองคนกับพลนำทางพลนำทางนี่บอกเฮ้ยถ้าเองไม่ไหวเองไม่ไม่กล้าเองก็ กลับไปได้นะมันก็เอาอยู่อยู่ไอ้เรานี่ขึ้นมาอยู่ตรงแบบป่าหินนะเป็นยอมป่าหินเราก็อยู่ใน killing zone นั่นแหละคืนนั้นเราก็พยายามไม่ให้มีร่องรอยอะไรไม่ให้มีเสียงมีอะไรเราเตรียมการอยู่นิ่งเงียบๆมันก็ตื่นเต้นใจตึกตักพอสมควรนะ มันมันก็เครียดอะแต่ทุกคนก็โอเค พอประมาณสักห้าทุ่มไอ้พล นำทางมาบอกมันมาแล้วครับ ไหนวะมันชี้ดูแสงไฟ จากสูงเลยนะ มันมาจากไอ้หินร่องกล้าแหละเห็นแสงไฟตอนแรกเห็นไม่กี่ดวงอะแล้วมันก็ค่อยเป็นแสงไฟ เป็นระยะเป็นดวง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 เป็นยาวมามันใช้ใช้ไฟฉายหรือใต้อะไรก็ไม่รู้ แต่น่าจะเป็นไฟฉายอะ ก็ตอนหลังนี่เห็นเป็นยาวเลยอ่ะ โอ้โหบอกเฮ้ยมันเยอะนี่หว่าเนี่ยไอ้คนถือไฟเนี่ยมันก็ไม่ได้ถือกันทุกคนแสดงว่ามันเยอะแล้วมันมันเป็นเป็นจุดจุดจุดเรียงกันมา ลาดลงมาเลย ค่อยๆเคลื่อนมาเรื่อยเราก็บอกลูกน้องเฮ้ยมันมาแล้ว เรียกประชุมเลยเฮ้ยงานนี้หัวหน้าบอกก่อนนะว่าไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้นในอนาคตแต่เพื่อศักดิ์ศรีของหน่วยรบพิเศษ เราต้องซุ่มใครไม่สมัครใจไปได้ ไม่มี ทุกคนสมัครใจหมดก็โอเค วัดดวงกันเลยนะเพื่อศักดิ์ศรีของหน่วยรบพิเศษผมบอกงี้ตามแผนคือแผนเนี่ยผมจะให้มันเดินผ่านจุดที่เราซุ่มโจมตีแล้วเราวาง เอ็ม สิบหก กบกระโดดไว้ โดยให้ เอ็ม สิบหก ทำงานต้มแล้วถึงเราถึงจะซุ่มนะที่แผนผมปล่อยให้มันเดินผ่าน เราต้องการให้ไอ้หน่วยคุ้มกันหน้าเนี่ยโดนทุ่นระเบิดเพราะ เอ็ม สิบหก นี่มันกวาดได้เป็นหมู่อะ เอ็ม สิบหก กดตบกระโดดอะมันเป็นระเบิดสังหารบุคคลพอโดนสายปุ๊บหรือเหยียบแล้วเนี่ยมันจะกระเด้งขึ้นมา สักเมตรกว่าระดับเอวอะแล้วมันก็จะระเบิดกระจายเป็นลูกปลาย มันจะสังหารได้เป็นหมู่ ก็กะว่าอย่างนั้นผมวางแผนอย่างนั้นจนไอ้ไอ้แสงไฟเนี่ยมันค่อยๆเคลื่อนลงมาเรื่อยเคลื่อนลงมาเรื่อยไอ้คนนำทางบอกว่าอีกประมาณครึ่งชั่วโมงครับหัวหน้าถึงแน่ผมก็สั่งเข้าประจำพื้นที่ปฏิบัติตามแผนจนในที่สุดเนี่ยประมาณหกทุ่ม เสียงฝีเท้าที่มันเดินขึ้นมานะได้ยินชัดเจนเลย เดินจุบตับจุบตับมันจะมีไอ้พวกคุ้มกันหน้าเนี่ย ประมาณสักหมู่สองหมู่อะไรเนี่ยนะ แล้วก็มีมีพวกพลุงพลังแบกกระชุแบกอะไรเห็นแต่ตะเงาตะคุ่มตะคุ่มเพราะเราแอบดูอยู่ในป่าหินซึ่งมันอยู่ริมเส้นทางอยู่แล้วมันก็เดินขึ้นไปเรื่อยผมก็รอให้มันโดนทุ่นระเบิดทันทีเราจะได้โจมตี มันก็เดินขึ้นมาเรื่อยเอ๊ะแต่อะไรว่ามันเดินแล้วมันมาหยุดตรงไอ้ที่เราซุ่มเลยอ่ะเหมือนผมอยู่ตรงป่าหินนี่ใช่ไหม มันก็มานั่งอยู่ฝั่งนี้ ได้ยินคุยจงเจ้งภาษาแมวเลยเฮ้ยเราก็เกรงกันดีนะนะแล้วก็พิงหนังพิงปืนอย่างเงี้ยอยู่ที่ก้อนหินอ่ะไอ้แมวมันก็นั่งพักอยู่กายมันกลายเป็นจุดพัก เพราะมันขึ้นหน้าผามา มันข้ามร่องลำธารเสร็จมาขึ้นหน้าผาเป็นจุดพัก เราก็ไม่รู้มันเป็นจุดพักเราจะได้วางเคมมันทุ่นระเบิด มันมันไม่รู้จริงแล้วมันก็เดินมาไม่หยุดเลยอ่ะมันก็อึดอัดทำไมว่าไม่เป็นทางแดงหัวหน้าก็ไม่สั่งโจมตีดิตอนนี้ไอ้จุดที่มันขึ้นมาเนี่ยมันมีไอ้สามคนเนี่ยประกบอยู่ตรงช่องเขา ใช่ไหมห่างกันแค่ วาสองวานั่นเองก้อนหินนำหลบอยู่ที่ก้อนหิน แล้วมันเตรียมกดเคโมมันทนไม่ไหว เพราะไอ้ผอคอแมวเนี่ยมันเดินผ่านแค่นี้เอง มันก็หมอบเนี่ยมันก็กลัวไอ้นั่นพวกนี้จะรู้มันกดเคโมเลยต้มต้ม ตอนนี้เริ่มเลยเปิดฉากผมก็พวกผมก็โผล่ไปลูกน้องน้องโผล่ไปก็ยิงกาดขว้างระเบิดใส่ ยิงกาดไปชุดสองชุดมันก็ยิงสวนโอ้โหมันเร็วมากนะ มันร้องลั่นเลยนะร้องแตกเป็นผึ้งแตกรังอ่ะเหมือนกับตะโกนว่าเฮ้ยโดนซุ่มอย่างเงี้ยมันผึ้งแตกรังแล้ว มันยิงสวนเลยอ่ะมันมันวิ่งแล้วมันก็ยิงสวนเลยยิงตามแสงแสงปืนเราอ่ะมันรู้แล้วว่าเราอยู่ตรงนี้เรายิงมาจากป่าหินเล็กๆข้างๆทางบีบางคนมันผาไว้ที่ไอ้จุดซุ่มโจมตีไอ้ที่ลูกน้องอยู่ยิงสวนกันอย่างนี้เลยเนี่ยคาหน้าอกนี่ปืนจ่อเนี่ย ตายอยู่ตรงข้างหน้าเลย แล้วก็ เราก็ยิงไล่ขว้างระเบิดได้สักแม็กสองแม็กไม่เกินสองแม็กอ่ะมันก็สู้กันประมาณสักห้าทีอ่ะแต่มันก็ยิงสวนอย่างหนักเลยอ่ะตอนหลัง มันคอยจ้องที่จะยิงสวนเราด้วย อาร์ พี จี ด้วยแต่เราก็เงียบเออ นี่ลูกน้องมันก็เก่งนะมันเงียบเลย พอเงียบมันก็ไม่เห็นละที่หมาย แต่ของเราเนี่ยโดนยิงสวนบาดเจ็บไปคน สิบเอกฮิรัน บริบูรณ์จำชื่อได้ไหม เนี่ยโดนอากาศทะลุเนี่ยโทรไปยิงมัน โอ้มันยิงแม่นมันยิงตาม กระสุน ดูปากลำกล้องปืนเรายิงสวน เจ็บสุดลงมาตรงอยู่ไอ้ฮิรันมาอยู่กับผมตรงไอ้ป่าหินกับผมเราก็บอกเฮ้ย รีบทำแผลแล้วเงียบอย่างเดียวไม่ต้องทำอะไรนะเงียบอย่างเดียวแล้วคอยระวังตัวเอง ทุกคนรู้หมดอ่ะไม่ต้องสั่งเลยมันเงียบเงียบหมด เงียบมันก็เงียบตอนนี้มันได้ยินแต่เสียงคนโอดโอยร้องอยู่ข้างล่างอ่ะก็คือพวกมันอ่ะเพราะว่ามันโดนเคโมไปเต็มๆสองลูกเข้าไปไม่รู้เท่าไหร่แล้วแล้วก็ยังโดนระเบิดมือที่ขว้างลงไปอีกตอนนี้มันก็ความเงียบมันเข้ามาตอนนี้มันก็เกิดความเครียดตอนนั้นมันประมาณสักหกทุ่มแล้วก็มีแต่เสียงโอดโอยของเราก็ไม่ให้ร้องหรอกเราก็พยายามไอ้มันไม่ร้องอยู่แล้วไอ้ฮิรันก็ไม่ร้องบอกเฮ้ยไหวไหมฮิรันบอกไหวโดนตรงไหนวะเราไปดูอ๋อตรงไหปลาร้าใช่ไม่เป็นไรทะลุก็ทำแผลเอา first aid ปิด ใจเย็นนิ่งนิ่งหมดห้ามกระตกกระตักนิ่งอย่างเดียวไม่ต้องทำอะไรได้ยินแต่เสียงมันเคาะเกาะได้ยินแต่เสียงโอดโอยได้ยินแต่เสียงเคลื่อนไหวกุกกักกุกกักมันเหมือนกับหามคนเจ็บมั่งอะไรมั่งนะ ทั้งคืนเลยผมก็รายงานตอนหลังจากปะทะแล้วเงียบแล้วเนี่ยผมก็รายงานว่าซุ่มโจมตีปะทะกับผคอย่างหนัก มีคนบาดเจ็บมีพวกเราบาดเจ็บหนึ่งไม่ทราบผล เรื่องของผคว่าเจ็บตายยังไงแต่ได้ยินแต่เสียงคนร้องบาดเจ็บบอกกองหนุนมาได้เลยผมก็บอกเนี่ยกองหนุนให้เคลื่อนย้ายมาได้เลยเขาก็เคลื่อนย้ายกองหนุนมาเลยตั้งแต่รายงานไปประมาณหกทุ่มตีหนึ่งเคลื่อนย้ายมาช่วยช่วยเพื่อจะ เอาพวกเรามามาช่วยเคลียร์พื้นที่ด้วย แล้วก็มาช่วยคุ้มกันพวกเราด้วยเพราะเรามีอยู่เก้าคนเอง นี่พอคอมันเยอะมันก็เยอะ เพราะยังไงรุ่งเช้าถ้าไม่มีกองหนุนนี่นะ มัน overrun เราแน่มันเตรียมแล้วด้วย ตอนนี้มันเสียงมันเคาะเกาะเนี่ยเพื่อรวมกำลังอยู่ข้างบน เพราะเราซุ่มอยู่นี้มันจะเป็นเนินขึ้นไปข้างบนมันก็อ้อมพาคนเจ็บอ้อมอ้อมไปแล้วก็ขึ้นไปพักอยู่ข้างบนเพื่อเตรียมกำลังที่จะ overrun เราตอนเช้าทีนี้มันเป็นเรื่องโชคดีที่ว่ากองหนุนเรามาตอนเช้าพอดีอ่ะนี่ไงที่รอด ไม่งั้นเราก็คงหมดพอคอมันลงมาเป็นขบวนคาราวาน ผมว่าไม่เป็นร้อยอ่ะพอกองหนุนมาเนี่ยกองหนุนเราก็ติดต่อกองหนุนได้มันกำลังจะฟ้าสางพอดี ผู้กองมานพเขาก็พากองหนุนเข้าเคลียร์โอ้ยเคลียร์มาแล้วหนึ่ง body count สอง นับมาเรื่อยเลยข้างล่างเนี่ยเก้าคนเนี่ยแล้วตอนนั้น gunship มาเลยเขาสั่ง gunship มาช่วยเราก็โยนระเบิดควันไป บอกพิกัดว่า จากระเบิดควันไปเท่าไหร่มีเนินเล็กๆนั่นนะผอคอรวมกำลังอยู่ที่นั่น gunship เขาก็วนแล้ว ใส่ด้วยปืน เอ็ม หกสิบ ที่ติด ใส่ไม่ยั้งเลยแล้วก็เขารู้สึกเขาจะเอาคอมาด้วยนะคอแปดเอ็ดมาช่วยยิง ยิงถล่มผอคอยิงยิงป้องกันให้พวกเราแล้วกองหนุนมันก็เคลียร์ขึ้นมาเรื่อยกองหนุนเนี่ยประมาณห้าสิบคน เคลียร์เข้ามาเรื่อยจนนับ body count ได้ข้างข้างล่างเนี่ยเก้าคนแล้วก็อยู่ในไอ้ killing zone เนี่ยห้าคนก็สิบสี่ศพ ส่วนไอ้บาดเจ็บอะไรที่มันหามเนี่ยเราไม่รู้แต่เขาว่าเยอะ เยอะมาก เป็นสิบยี่สิบคนบาดเจ็บแล้วไปตายทีหลังอีกเยอะแล้วเราก็พอกองหนุนเคลียร์มาเราก็ถอนตัวภายใต้การคุ้มกันของ กองหนุนให้กองหนุนเป็นผู้เคลียร์เราก็รีบถอนตัวเอาคนเจ็บบอกว่าเราต้องเอาคนเจ็บไปดัดออกข้างล่างเราก็เก็บกวาดอาวุธเครื่องมือสื่อสารมันนี่เกินเลยนะส่วนใหญ่ก็ปืนพกเยอะปืนพกตาดาวนี่เยอะ มีอาก้าก็มีเป็นปืนเล็กยาวแบบอาก้าบ้างอะไรเงี้ยแล้วไอ้ที่สำคัญเนี่ยตอนหลังเรารู้ว่าเมียหัวหน้าใหญ่มันตาย เป็นหมอโอ้โหมันโกรธมากพอรุ่งเช้าเนี่ยพอเราถอนตัวมาได้แล้วกลับเข้าฐานที่นครไทยแล้ว ไอ้รถส่งเสบียงเข้าไปบ้านแยงอ่ะไปที่นครไทยอ่ะ มันโดนผอคอแมวเนี่ยวิ่งเข้าชาร์จเลย เหมือนคนบ้าเลยอ่ะคล้ายๆนายมันสั่งอ่ะวิ่งเข้าชาร์จรถแล้วก็โดนไอ้เจ้าหน้าที่คุ้มกันรถอ่ะ ก็รบพิเศษแล้วนี่แหละยิงตายไปอีกสาม มันก็เลยเป็นสิบเจ็ด เพราะฉะนั้นในพิพิธภัณฑ์เนี่ยของผมยิงสิบสี่แต่ในพิพิธภัณฑ์เขาก็เขียนสิบเจ็ด <laughs> ผมก็งง อ๋อนี่เองเขาบวกอีกสาม รุ่งเช้าไอ้วิทยุปักกิ่งออกอากาศเลยนะมันบอกว่าเป็นการสูญเสียครั้งใหญ่ที่สุดของผคภูหินร่องกล้า ในครั้งนี้ แต่ไม่รู้เท่าไหร่แต่อยู่ที่ที่นับ body count นะสิบเจ็ดศพนี่คือยุทธการป่าปอปิดแล้วผมก็รอดตัว จากไอ้ที่ไม่มี body count กู้ศักดิ์ศรีของหน่วยรบพิเศษซึ่งเป็นผลงานชิ้นโบแดงที่สุดของหน่วยรบพิเศษที่ผมภาคภูมิใจที่สุด ที่เคยเป็นหน่วยรบพิเศษครั้งหนึ่งในชีวิตของการเป็นทหาร หลังจากนั้นมันก็ดังแล้วก็พาไป บีบพวกจู่โจมมั่งพวกอะไรก็เชิญไปผลงานนี้ก็ออกอะไรอยู่เรื่อยผู้ใหญ่มาก็ออกโชว์เรื่อยทุกวันนี้ก็ทำพิพิธภัณฑ์อยู่ที่ป่าไว้ เดี๋ยวน้องไปดู นะก็มีชื่อผมชื่ออะไรจริงๆก็มีอยู่แปดคนแปดคนอยู่ในนี้เขาทำโล่ที่ระลึกไว้ซึ่งดีว่าโชคดีว่ามันบันทึกไว้ในโล่ที่เขาทำไว้ของหน่วยรบพิเศษ ซึ่งผมดีใจที่สุดคือตอนลงมาพบท่านผบชกคือพันเอกอเนกตอนผมเดินลงมาพายฮิรันบาดเจ็บหิ้วกันมาเนี่ยแล้วพอเห็นท่านเราเราก็ เข้าแถว เราแถวทำความเคารพท่านก็มาจับมือบอก อย่างนี้สิเขาเรียกว่ามือชั้นครู <laughs> ท่านยิ้มได้เพราะท่านเครียดแล้วจับมือผมจับมือลูกน้องทุกคน เราเราทำเพื่อศักดิ์ศรีของหน่วยรบพิเศษจริงๆซึ่ง แต่ต้องขอออกตัวว่าผมไม่ได้เป็นวีรบุรุษอะไรทั้งสิ้น ผมเป็นนายทหารอาชีพคนหนึ่งเท่านั้นที่ไปรบหลายสมรภูมิแล้วก็โชคดีที่สุดคือรอดชีวิตมาได้และยังยังมีชีวิตอยู่จนถึงทุกวันนี้ สำหรับวีรบุรุษทั้งหลายนั่นก็คือพี่น้องผมเพื่อนผมที่ได้สละชีวิตเพื่อประเทศชาติไปแล้วในสนามรบเป็นจำนวนมากทั้งเพื่อนแล้วก็ ผู้ใต้บัญชา ก็ต้องยกทุกอย่างที่เป็นเกียรติอันสูงสุดให้กับ บุคคลเหล่านี้ทั้งหมดครับ